คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี รบกวนกดไลค์ กดสั่นกระดิ่ง กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ มาพบกับ สูตรหวยคำนวณโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ อันนี้มาพบกับ2ตัวบนนะครับ สูตรที่1มั่งมี2ตัวบนสูตรที่1แอด1นะครับ เรามาดูกับวิธีการคำนวณคร่าวๆก่อนละกันนะครับ ในส่วนของงวดของแสดงตรงนี้ให้ดูให้แค่เพียง8งวดนะครับ8งวดย้อนหลังให้ดูนะครับว่าความน่าจะเป็นมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ นะครับรางวัลที่1เรามาดูหลัก10กันนะครับ เปลี่ยนจะมีในแถวของหลัก10และหลักหน่วยนะครับ ที่เราคำนวณออกมานะครับนำมาจับคู่กัน นะครับ ในส่วนของหลัก10เราดูเส้นบนนี้นะครับ นำหลักร้อยของรางวัลที่1นะครับคือเลข5บวกด้วย หลักร้อย นะครับ หลักร้อยหน้า ร้อยหลัง ครั้งที่1นะครับ ก็คือเลข4 5บวก4เป็น9นะครับและนำมาบวกเพิ่มด้วย0ได้เท่ากับ9บวกเพิ่มด้วย3เท่ากับ2บวกเพิ่มด้วย6เท่ากับ8นะครับ อันนี้คือเลขคงที่นะครับของแต่อันนี้คือเลขคงที่ของหลัก10นี้เลขคงที่ของหลักหน่วย นะครับ อันนี้เราได้ ตัวบนแล้วใช่ไหมครับ คือ9 2 8ในหลัก10ที่จะออกในงวดถัดไปนะครับ ต่อมาเราดูในหลักหน่วยครับ หลักร้อยคูณด้วย1หลัก10หลัก10คูณด้วย3นะครับ ในส่วนของ2ตัวล่างนำมาคูณนะครับ ก็คือเลข8ตัวหน้าคูณด้วย1หลักหน่วยของ2ตัวล่างนะครับ คูณด้วย2เห็นไหมครับ คูณกัน5 1 5 2 3 6 8 1 8 1คูณ2ได้2นะครับ แล้วก็นำผลรวมมารวมกันนะครับ ได้เท่าไหร่ ผลคูณ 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 นำมาบวกกันทั้งหมดเลย ได้เท่าไหร่ เรานำมาบวกด้วยแต้มคงที่ครับ คือบวก0เท่ากับ1นี้นะครับ บวก7เท่ากับ8บวก6คงที่เท่ากับ4ในส่วนของงวดนี้1ธันวาคมนะครับ เรามาดูคร่าวๆกัน ก็คือจับคู่ก็เป็น91 98 94 21 28 24 81 88 84นะครับ เรามาดูในส่วนของงวดถัดมาที่จะออกคือเลขอะไรนะครับ งวดถัดมาออก9 2 4 2ตัวบนออก2 4อันนี้เป็นสูตร2ตัวบนนะ2 4 2 4มีไหม2ในหลัก10 4ในหลักหน่วย ถูกต้องนะครับ ถือว่าถูกต้องเลย นะครับ ตรงตัวเลย นะครับ แล้วเรามาดูในงวดของ16ธันวาคมกันต่อครับ คือคำนวณเหมือนกันนะครับ หลักการคำนวณเห็นไหมครับ หลักร้อย กับหลักร้อยเหมือนกันเห็นไหมครับ 16แล้วก็เนี่ยนะครับหลักหน่วย คือเราหาหลักหน่วยก็คือจะเป็นด้านล่างใช่ไหมครับที่เอามาคูณ 1คูณ3คูณ1คูณ2ได้เท่ากับ16ธันวาได้หลัก10ได้473หลักหน่วยได้851ครับจับคู่กัน48 45 41 78 75 71 38 35 31เรามาดูกันนะครับว่า30ธันวาคมออกอะไร30ธันวาคม2ตัวบนออก41 4ในหลัก10หน่วยในหลัก1หลักหน่วยครับเลข1 4 1ถูกต้องนะครับ ตรงเลย นะครับแล้วก็นำมาคำนวณต่อครับในงวดถัดมา ก็ใช้การหลักการคำนวณเหมือนเดิมครับหลัก10หลัก10ใช้แถวบนในการหาเห็นไหมครับนำมาบวกกัน แล้วบวกด้วยแต้มคงที่ครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ เช่นเดียวกันนำมาคูณนำมาคูณนำมาคูณกันนะครับเสร็จแล้วผลรวมเรามารวมกันบวกด้วยแต้มคงที่ครับบวก0บวก7บวก6เท่ากับ อันนี้หลัก10จะเป็นเลข706ครับหลักหน่วยที่เราคำนวณออกมาได้คือ740นำมาจับคู่กันเหมือนเดิม นะครับเรามาดูในงวดถัดมาว่าออกเป็นอะไรออกเป็นเลขอะไรครับ งวดถัดมาออก74ครับ7 4 2ตัวบน7ในหลัก10 4ในหลักหน่วย7 4ถูกต้องครับ เรามาดู17มกราคมนำมาคำนวณต่อนะครับ17มกราคม17มกราคมมาคำนวณต่อครับ เห็นไหมครับ นำมาบวกกันเหมือนเดิมข้างบนนะครับดูแถวบนบวกกัน แถวล่างนำมาคูณครับ ข้างบนมาบวกกันบวกกันเสร็จแล้วบวกด้วยแต้มคงที่ครับบวก3บวก0บวก3บวก6เท่ากับ2 5 1คือผลคำนวณของ17มกราคมที่จะออกต่อไปครับ ต่อมาเรามาดูหลักหน่วยบ้างหลักหน่วยออกอะไรวะ แล้วก็นำมาคูณเหมือนกันนะครับคูณ1คูณ3คูณ1คูณ2แล้วนำผลคูณมารวมกันนะครับแล้วบวกด้วยแต้มคงที่คือบวก0บวก7บวก6เท่ากับ0 7 3เรามาดู สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกในงวดต่อมานะครับออกอะไรเอ่ย2ตัวบน2 7 2 7 2ในหลัก10 7ในหลักหน่วยเห็นไหมครับ2และ7นะครับ มาถูกต้องตรงๆเลย นะครับ เรามาดู1เรามาดูกันต่อนะครับในงวดของ1กุมภาพันธ์1กุมภาพันธ์นะครับ หลักร้อยมาบวกกันหลักร้อยเหมือนกัน นำมารวมกันนะครับเสร็จแล้วบวกด้วยแต้มคงที่บวก0บวก3บวก6นะครับเท่ากับ1 4และ0ส่วนข้างล่างครับนำผลคูณมารวมกันเหมือนกันนำ1 1คูณ3คูณเข้าไป1คูณเข้าไป แล้วก็2คูณเข้าไปครับนำผลคูณ มาบวกรวมกันนะครับได้เท่าไหร่แล้วก็นำบวกด้วยแต้มคงที่ครับคือบวก0บวก7บวก6เท่ากับ0 7 3เรามาดู2ตัวบนงวดถัดมาที่ออกครับว่าออกเป็นตัวเลขอะไรนะครับ รางวัลที่1ออกแท้ๆเรามาดูครับ ออก403หลัก10หลัก10ที่เราคำนวณหลัก10คือแถวนี้ว่า0 3 0ในหลัก10 3ในหลักหน่วย ถูกต้องนะครับ ตรงๆเลย นะครับเรามาคำนวณต่อ16กุมภาพันธ์ครับ16กุมภาพันธ์มาคำนวณเช่นกันครับ ในหลักร้อย4นะครับแถวบนนะดูดีแล้วก็บวกด้วย0ในหลักร้อยเหมือนกัน นะครับ นำมาบวกกันแล้วบวกด้วยแต้มคงที่ครับก็คือบวก0บวก3บวก6เท่ากับ4 7 3นะครับแล้วเราก็จะมาดูในส่วนของ ตัวหน่วยบ้างที่เราจะหากันต่อไปในงวดถัดมาที่จะออกนะครับ คือนำมาคูณด้วย1หลักร้อยคูณด้วย1หลัก10คูณด้วย3หลัก10นี้หลัก10 2ตัวล่างนะครับอันแรก หลัก10คูณด้วย1หลักหน่วยคูณด้วย2นะครับนำผลคูณมาบวกรวมกัน นะครับและบวกด้วยแต้มคงที่ครับคือบวก0บวก7บวก6เท่ากับ1 8และ4นะครับนำมาจับคู่กันครับ อันนี้คือแถว10อันนี้คือแถวหน่วยจับคู่กัน เรามาดูในงวดถัดมาออกอะไร เรามาดูนะครับในงวดของถัดมาออกอะไร16กุมภาพันธ์ เดือนมีนาออก938 2ตัวบนออก38เห็นไหมครับออก38เลข3ในหลัก10เลข8ในหลักหน่วย2ตัวตรง นะครับ เรามาคำนวณต่อครับ1มีนา1มีนาเห็นไหมครับหลักร้อย หลักร้อยบวกกัน บวกด้วยแต้มคงที่คือบวก0บวก3บวก6เท่ากับ4 7 3แล้วเรามาดูหลักหน่วยบ้างที่จะออกในงวดถัดมาคือคูณด้วย1คูณด้วย3นะครับหลักร้อยคูณด้วย1หลัก10คูณด้วย3หลัก10คูณด้วยหลัก10คูณด้วย1หลักหน่วยคูณด้วย2นะครับแล้วนำผลคูณมาบวกรวมกันแล้วก็บวกด้วยแต้มคงที่คือบวก0บวก7บวก6เท่ากับ3 0และ6ครับ นำมาจับ คู่กันนะครับ อันนี้หลัก10หลักหน่วยมาจับคู่กันนะครับว่า2ตัวบนจะออกอะไร นะครับปรากฏว่างวดถัดมาออก46ครับเลข4ในหลัก10เลข6ในหลักหน่วยครับ ถูกต้องนะครับ ต่อมาเรามาดู16มีนาคม เพื่อที่จะดูออกตัวเลขที่จะออกในงวด 16 พฤษภาคมที่รัฐบาลประกาศว่าจะออกลอตเตอรี่นะครับ ว่าสูตรนี้จะยังคงเดินดีอยู่หรือเปล่านะครับนี่แสดงให้เห็น8งวดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักร้อย บวกกันหลักร้อย นะครับ เท่ากับบวกตัวเลขคงที่คือบวก0บวก3บวก6เท่ากับ เท่าไหร่0 3และ9ครับ อันนี้คือในหลัก10นะ เอามาดูในหลักหน่วยกันบ้างว่าในหน่วยคือจะเป็นอะไรหลักหน่วย ก็จะเป็นนี้ครับ หลักร้อยคูณด้วย1หลัก10คูณด้วย3หลัก10ของ2ตัวล่างคูณด้วย1หลักหน่วยของ2ตัวล่างคูณด้วย2นะครับนำมา ผลคูณมาบวกรวมกัน แล้วนำมาบวกด้วยแต้มคงที่ครับคือบวก0บวก7บวก6เท่ากับ7 4และ0นะครับนำมาจับคู่กันก็จะได้เป็น9คู่ครับ9คู่ตรงนี้นะครับ07 04 00 37 34 30 97 94 90สำหรับ2ตัวบน มั่งมี2ตัวบนสุดที่1นะครับฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยกดแชร์บน Facebook ด้วยก็ดีนะครับ จะได้แบ่งปันเป็นสิทธิร่วมกันนะครับ เรามาจบกันในสูตรนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วพบในสูตรต่อไปครับ